คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึก muaythai ความมันระดับโลก เพราะนี่คือ 8 Max Muay Thai
แน่นอนนะครับเรตติ้งเบอร์หนึ่งถ่ายทอดสดเลยครับทั่วโลก 40 ประเทศ เราอัดฉีดกันนะครับ อย่างที่เราบอกมันได้โบนัสโคตรมันได้ซุปเปอร์โบนัส แตกแจกตังค์นะครับน็อกก็แจกตังค์ตอนนี้สปอนเซอร์ที่น่ารักของเรา ก็พร้อมที่จะแจกตังค์อีกแล้วครับ
ครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีนะครับสนับสนุนรางวัลเงินรางวัลอัดฉีดแผลแตกนะครับ แผลแตกปุ๋ยไอออนิกแจกทุกเกมครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ The cut and cash bonus going out there. Ionic Fertilizer, thank you for sponsoring this. ถึงเวลาสำหรับคู่รองเอกของเราในค่ำคืนนี้แล้วครับ
เอาละครับสำหรับคู่รองคู่เอกของเราวันนี้น่าสนใจครับ เป็นนักชกจากรัสเซียอีกหนึ่งคนนะครับ จะมาปะทะกับยอดนักชกไทยครับ ที่ได้ฉายาว่าเป็นไอ้หนุ่มไฟเตอร์ครับ
Moving on to our fifth fight tonight, ladies and gentlemen, a war between Thailand and Russia. Introducing our warrior fighting out of the blue corner. 20 years of age, training at Windy Sport Gym, training hard for this fight and is ready for war. He's an in-fighter, a very aggressive style fighter. His professional record, ladies and gentlemen, 15 professional fights, 10 victories. So he is still quite new to this game.
นักชกในมุมน้ำเงินครับจากประเทศรัสเซียส่งตรงจากค่ายวินดี้สปอร์ตครับในวัย 20 ปีครับ คนนี้ก็ฟิตซ้อมมาอย่างดีเป็นนักชกสไตล์ไฟเตอร์ครับ ชกมาแล้ว 15 ไฟต์ชนะ 10 ไฟต์แพ้ 5 ไฟต์ครับเอาละครับเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่า ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงิน จากประเทศรัสเซีย สังกัดค่ายวินดี้สปอร์ตกีฬา MC คาราวิลเล่
ต้อนรับกันหน่อยพ่อแม่พี่น้องต้อนรับกันหน่อย Ladies and gentlemen, here is your warrior fighting out of the blue corner, representing Russia, training out of Windy Sport, 20 years of age. This is Gila MC Kalawili.
และสำหรับคู่ต่อสู้ของเขาครับในมุมแดง เป็นชาวอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษส่งตรงจากค่ายชอชนาทิพย์ฉายาไอ้หนุ่มไฟเตอร์ ในวัย 23 ปีครับ
And his opponent tonight, ladies and gentlemen, A young Thai warrior, 23 years of age, representing Sisaket, training out of Chochnatip Gym, AKA the Infighter Boy. So we know his style. He likes to get mixed up close in with very heavy hands. His professional records, 78 professional fights, 58 coming by ways of victories.
เอาละครับนักชกในมุมแดงของเราเคยปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับ จากนักชกจากค่ายทอแสงเทียนน้อยอย่างแซมมอนเดกเกอร์จากประเทศสวีเดนนะครับ ชกมาแล้ว 78 ไฟต์ชนะ 58 ไฟต์แพ้ 18 ไฟต์ครับ เราไปพบกับเขากันเลยดีกว่า ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดง จากจังหวัดศรีสะเกษฉายาไอ้หนุ่มไฟเตอร์ AUNGYEE ช.ชนาธิป
ดังๆหน่อยพ่อแม่พี่น้อง Ladies and gentlemen, your warrior tonight fighting out of the red corner, representing Sisaket, representing Thailand, AUNGYEE ช.ชนาธิป
ความมันของ Max Muay Thai ช่อง 8 เสิร์ฟความสุขให้กับท่านผู้ชมถึงบ้านนะครับ เดินทางมาถึงคู่รองของรายการอังยี่ชอชนาทิพย์ครับ 72 กิโลกรัม วันนี้เขาจะเจอกับกีฬา MC คานลาวิลลี่ครับ หรือว่ากีฬาวินดี้สปอร์ตครับจากรัสเซีย
กลับมาตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นมวยคู่ที่น่าสนใจน่าจับตามองเลยครับ นักชกจากรัสเซียคนนี้นี่ครับที่เห็นอยู่นี่ครับอ้างยี่ชอชนาทิพย์ไม่ได้ไปนอนทับหนังสือพิมพ์ที่ไหนมานะครับแต่ว่าเป็นลายสักเป็นความชอบทางส่วนตัวครับชื่อจริงก็คือกิติวงศ์บัวจุ่มครับมาจากตำบลคำเนียงอำเภอกันทารมจังหวัดศรีสะเกษอายุ 23 ปีแล้วแต่ผ่านสังเวียนมา 78 ครั้งชนะ 58 เสมอ 2 แพ้ 18 ครับซ้อมอยู่ที่แกรนด์ไทยบ็อกซิ่งยิมของคุณไกรวิทย์สุวิทย์ของคุณไกรสุวิทย์นะครับในขณะที่กีฬาเอ็มเซคาราวิสกี้คาราวิลลี่นะครับมาจากรัสเซียอายุ 20 ปีครับยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยครับชกมา 15 ครั้งชนะ 10 แพ้ 5 ครั้งซ้อมอยู่ที่วินดี้สปอร์ตครับมีดิมาวินดี้สปอร์ตมวยมันหนักอีกคนหนึ่งครับเป็นเทรนเนอร์ให้
กรรมการผู้ว่าบนเวทีครับกรรมการธันวุฒิรังรองอนุสรณ์ครับส่วนให้คะแนน3ท่านนั้นประภัยประเทศธนพัฒน์เสือแก้วแล้วก็อัศดาวุฒิพิลาวันครับ
คุณผู้ชมครับ
ครับแล้วขอบคุณไปยัง
ก่อนที่จะไปชมการแข่งขัน ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ คุณผู้ชมครับ ก่อนที่จะไปชมการแข่งขันในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญครับพี่ใหญ่ของเราครับผู้นำพาวงการ muaythai ไปสู่ระดับโลกครับท่านประธานที่ปรึกษาบริษัท Max Muay Thai คุณนวัฒน์ โตเจริญสุขครับ Ladies and gentlemen, please welcome Mr. นวัฒน์ โตเจริญสุข Max Muay Thai President. He will presenting Max Muay Thai medal for the fighters of the pre-event of tonight. ท่านประธานที่ปรึกษานะครับจะขึ้นมามอบเหรียญที่ระลึก Max Muay Thai นะครับให้กับนักชกมวยคู่รองคู่เอกของรายการในวันนี้ทั้งสองคนครับ เอาขอเสียงปรบมือด้วยครับขอขอบคุณครับคุณนวัฒน์ โตเจริญสุขครับท่านประธานที่ปรึกษาบริษัท Max Muay Thai ช่วงนี้ได้เวลาสัมผัสความมันของมวยคู่รองคู่เอกของในรายการในวันนี้แล้วครับ
นี่ครับคนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับ กีล่านั้นก็คือบ้านเพชรนรินทร์เจริญเลิศนะครับ
ครับ
มี พระดี พระผง
เป็น
กุมาร
เป็นขุนแผน พลายกุมาร
ผงพลายกุมาร
ครับ ของหลวงปู่ทิม
ใช่ครับ
ว่าจะไปขอดูปี15ด้วยเปล่า
เนี่ย
มวยคู่นี้มีกรรมการธันวุฒิรองนุสรณ์นะครับนี่เพิ่งได้รับรางวัลกรรมการยอดเยี่ยมมานะครับแห่งปี แล้วก็การแข่งขันในครั้งนี้ครับต้องขอบคุณไปยังคาบีบล็อกครับแล้วก็ตลาดน้ำสี่ภาคเมืองพัทยาให้การสนับสนุนในเรื่องของการน็อกเอาท์ ส่วนปุ๋ยไอโอนิกครับปุ๋ยไอโอนิกเนี่ยปุ๋ยให้การสนับสนุนในเรื่องของแผลแตกผลผลิตเกินคาดด้วยปุ๋ยฉลาดไอโอนิกครับปุ๋ยของคนไทยที่ส่งออกมากว่า 20 ประเทศทั่วโลก แผลแตกปุ๋ยไอโอนิกแจกทุกเข็มทุกคู่ครับ
เอามาแล้วครับยกแรกโอ้ยกีล่าต่อยหมัด 1-2 แม่อังยี่นั้นพยายามจะเข้าไปหานะครับแต่ดูครับ
ใครดูอังยี่ชกกันเห็นก็รู้อยู่แล้วครับนี่พันบูอยู่แล้ว
พยายาม นี่โอ้ยพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวานะครับแต่ช้ากว่ากีล่าเห็นได้ชัดครับกีล่านั้นเลือกก่อนเลยครับมาพยายามจะเตะก้านคอแล้วทิ้งหมัด 1-2
แม่จะต่อให้ก่อนหรือเปล่าครับอังยี่ กีฬาขวาซ้ายอังยี่เตะตัดล่าง กีฬาฮุกขวาเตะซ้ายไป แม่
แล้วดูวิธีการบล็อกหมัดของอังยี่ครับแกใช้ไหล่นะครับบล็อก
ใช่ครับ
โอ้ย
แต่ว่า กีฬาต่อยเยอะก็จริงครับแต่การออกหมัดยังค่อนข้างจะกว้างครับ และจับตาด้วยต่อยอย่างนี้ค่อนข้างจะเสียแรงใช้แรงเยอะครับ ออกมาอย่างนี้
อังยี่นั้นเหมือนรู้นะครับบล็อกหมัดแล้วก็พยายามจะคืนด้วยแข้งขวาแล้วพยายามจะเปลี่ยนเข้าไปทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้ย
เนี่ยรอบวกจังๆครับรอเนี่ยอังยี่
กีฬาต้อง ปานเพชรนั้นต้องสอนต้องติวเข้มเลยครับ
ได้ครับ วางแข้งซ้ายไปอังยี่จะไม่สนครับกีฬาออกเยอะก็จริงครับแต่ดูเหมือนว่าอังยี่จะรู้ทางครับ
โอ้ย
เนี่ยครับโดนของอังยี่โดนของอังยี่เข้าไปแล้ว
จังหวะต่อยหมัดขวาของอังยี่นั้นแกต่อยทั้งไหล่ครับ กีล่าโดนเข้าไปถึงมีอาการ
ครับ
เอา
ของกีฬาครับต่อยมาในลักษณะเหวี่ยงหมัดมากกว่า
ดูครับนี่คือศิลปะแม่ไม้ muaythai ต้องฝึกฝนนะครับ ขยับเข้าไปโอ้พยายามจะม้วนศอกกลับเจอหมัดขวาของอังยี่
โดนขวาอีกแล้ว จะครบยกหรือเปล่าครับกีฬาเดี๋ยวตลาดน้ำสี่ภาคกับคาบีบล็อกได้แจกแน่วันนี้
โอ้ย อังยี่เปลี่ยนแล้วครับ ดูครับบล็อกหมัดด้วยไหล่แล้วก็ทิ้งด้วยหมัดขวาจังหวะที่กีล่านั้นหลวมครับ
เนี่ยครับพอขยับจะเข้าหลุดก็โดนลงโทษเลยทันทีทันควันเลยครับ เนี่ยครับส่วนฮุกส่วนขวาตรง ลากจับในเดี๋ยวอังยี่โหนแล้วครับโหนแล้วตี
โอ้จังหวะโหนนี่แกทำได้ดีครับอังยี่ ฮุกซ้ายฮุกซ้าย
อย่างว่าโอ้ยเจอเข่าซ้าย กีล่า หันลีหันขวาเหมือนกัน
ต่อยหมัดนั้นไม่เป็นไรแต่พอโดนเข่าแล้วออกการอ้าวมีศอกขวาสลับครับ โดนเข้าไปแล้วครับกีล่า
แต่เจอศอกซ้ายเข้าไปอีกครับแข้งซ้ายอีกที กีล่า
เอาละครับอังยี่ดับเครื่องโชว์
เกือบจะได้ร้องกีล่าลาก่อนเลยครับแต่หมดยกซะก่อน
กลับมาที่ max สเตเดียมพัทยาประเทศไทยกันอีกครั้งครับ
ครับ
โอ้โห
ยกแรกเกือบจะมีลุ้นถึงเช็คบินเหมือนกันนะ อังยี่
อังยี่ จังหวะที่กีล่าปล่อยหมัดนั้นแกปล่อยหลวมเหลือเกินครับมาดูครับนี่ครับ
ครับ
เจอสวนด้วยหมัดขวาของอังยี่เลยครับ แล้วดูครับโดนด้วยหัวซุกหัวซุนเหมือนกันแล้วนี่ครับเสียบเข่าซ้าย
เจอหมัดยังทำท่าไม่เท่าไหร่ครับเจอเข่าเข้าไปนี่หันรีหันขวางเลยครับ
นี่ครับ โอ้โหจังหวะตบ แขนคู่ต่อสู้แล้วพันด้วยศอกขวาของอังยี่นั้นอันตรายครับ
ครับ นี่ก็สามสาวอันตรายเหมือนกันครับคนนี้ มาเชียร์มวยด้วยใจ
<laughs> ที่นี่มีให้เห็นครับ ว่ากันต่อยกที่2ครับ
เอาละครับ อังยี่เดินต่อกีล่าพยายามจะสาวหมัดด้วยอังยี่ถีบจิกเข้าไปที่ขอบเกงกีล่าต่อยหมัดยังไม่เข้าเป้าอังยี่ขวามา ล็อกกีล่าขึ้นเข่าก่อนอังยี่ตี แม่กีล่าขวาทั้งเชือกเลยครับตอนนี้
พยายามจะขวางเหมือนกันครับกีล่าดูครับต่อยหมัด 1-2
อังยี่มาสลับแทงซ้ายแทงขวาโอ้ยแทงเข้าหน้าเลยครับ สวนขวาอีกทีหนึ่ง
โอ้ย นี่ครับปักหลักแรกอย่างนี้ครับอันตรายครับโอ้ย
กีล่าจะไหวหรือเปล่า
จังหวะล็อกแล้วตีของอังยี่นั้นสร้างปัญหากับกีล่าเห็นได้ชัดเลยครับโอ้ย
แทงซ้ายอีกทีหนึ่งโอ้ยกีล่าไปทำท่าเหมือนกับจะล็อกขาของอังยี่ครับเลยกลายเป็นก้มตัวลงไปเจอเข่าซะงั้น
เอา อังยี่เดินหน้าต่อพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วแทงด้วยเข่าซ้าย
กีล่าพยายามจะยกขาเททิ้งครับแต่ว่าอังยี่ไม่สนแทงอย่างเดียว โอ้โห
อ้าวโอ้ย
มาอีกแล้วเข่าซ้ายมาอีกแล้วครับแทงซ้ายอีกแล้วแทงขวาก็บ้างแทงขวาอีกที โอ้ยกีล่า หันหน้ามองหาคนดูแล้วตอนนี้หันหน้าหาผู้ชมแล้วแทงซ้ายอีกที
พยายามนี่ครับ พยายามเน้นที่เข่าซ้ายครับอังยี่แล้วเด้งด้วยเข่าขวา
โอ้กองเชียร์พยายามจะช่วยครับ
โอ้
โอ้ย เจอเข่า พยายามจะสู้เข่าเหมือนกันครับกีล่าแต่ว่าโอ้อังยี่ก็สับแทงไม่ยั้งจริงๆ
นี่ครับภาษามวยบอกว่าลากมาตีโอ้พยายามจะศอก ถึงตัวแล้วตีเลยครับอังยี่
ล็อกมาหมุน โอ้โห
อังยี่เบียดเข้าหาอีก
ไม่รู้จะเอาตำราไหนมาแล้วครับกีฬาแทงซ้ายอังยี่เลื่อนมาลากมาแทงขวา ไปไหนไปด้วยแล้วครับกีฬา อยู่ที่อังยี่ครับจะมีช็อตเด็ดให้เห็นหรือเปล่า
พยายามจะสวนด้วยหมัดเหมือนกันครับ กีล่า
ลองบอกว่าตอนนี้แฟนมวยลุ้นกันว่าจะมีช็อตพิฆาตหรือเปล่าครับแทงซ้ายเตะซ้ายครับโอ้ยแทงซ้ายอีกที
โอ้ย
โอ้ย
นี่ครับ เน้นๆเลยครับอังยี่
ลำไส้ใหญ่ทำเรื่องขอย้ายทะเบียนบ้านแล้วครับตอนนี้ ต้องฮุกขวาอีกที กีฬาพยายามจะสาวหมัดตั้งแทงซ้าย
พยายามจะเก็บให้ได้ครับแต่โอ้ยดูครับ ยัดด้วยซ้าย
อย่างนี้ กรรมการมีสิทธิ์จะจับยุติการชกได้เลยนะครับอย่างนี้
อ้าว
มาดูกีฬาเนี่ยโดนเยอะเลย
อ้าวอ้าว
แทงซ้ายเข้าไป
จังหวะแทงยังมีสวนด้วยศอกครับ กีล่า อังยี่ก็กระปกกระเปี้ยไปเหมือนกันครับ
เร่งเยอะครับ
เจอศอกของกีล่าเข้าไป
จะลากมา กีฬาขึ้นก่อนอังยี่ขึ้นบ้าง หมดยกที่สองครับ
ที่ max สเตเดียมพัทยาประเทศไทยกันอีกครั้งครับ นี่คือความมันของ max muaythai ช่อง 8 เสิร์ฟความสุขทุกค่ำคืนวันอาทิตย์ครับ
ครับแม่อ้างยี่ กับกีฬานี่ต้องบอกว่าเป็นอ้างยี่นี่ลุยเร่งจนแบบ เร่งอยู่ข้างเดียวเลยนะครับ
นี่ครับพยายามจะแทงด้วยเข่าซ้ายเข่าขวาโอ้ยเข่าขวานั้นยัดถึงใบหน้าเลยครับ แม่แต่เก็บกีล่าไม่ได้ครับดูครับกระซวกด้วยซ้ายแล้วเด้งด้วยขวา แม่ แล้วมาดูช็อตเด็ดๆครับ พยายามเหลือเกินครับ
คือกีฬาอาจจะดูโคลงไปเคลงมาเป็นสนล้อลมแต่ว่า ไม่ยอมทิ้งตัวง่ายๆครับสู้จริงๆ
ยกที่3ครับอะไรจะเกิดขึ้นอังยี่ก็เร่งเหลือเกินครับ
ครับเร่งจนตัวเองก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันครับอังยี่เร่งเยอะ
อ้าว
เอาครับ
3 นาทีที่เหลือครับอังยี่เดินต่อโอ้โห
ศอกซ้ายนำเข้าไปครับขวาคอแล้ว พยายามจะงัดศอกมาแทงซ้ายเอ้า
โอ้ เอา
กีฬาต่อยซ้ายขวา
เจอหมัดขวาของอังยี่เหมือนกันโอ้ยเอาละครับ
โดนเหมือนกันครับโดนหมัดเหมือนกันอังยี่ กีฬาขวามาเอาอังยี่ต้องขวาคอ
กีฬาอังยี่พยายามจะเปลี่ยนแทงซ้ายโอ้ย
กีฬาเกี่ยว
กระปกกระเปรี้ยไปด้วยกันทั้งคู่ครับ เอา
เอากีฬาเดินเข้ามากีฬาเห็นอังยี่แผ่วก็มาเดินบ้างครับ โดนเกี่ยวล้มลงไปอีกเอาอังยี่
เอา
อังยี่จะทำชาวบ้านเขาเดือดร้อนหรือเปล่าอังยี่ กีฬาล็อกคอ
กีฬากดไว้อังยี่ตี โอ้ย ดูครับอ่อนแรงไปด้วยกันทั้งคู่แต่พยายามจะต่อยด้วยหมัดขวาครับกีฬา พยายามจะเกี่ยวแล้วเททิ้งแต่อังยี่ล็อกล่าง โอ้ยเวลา3 นาทีนี่ชักยาวนานเหลือเกินครับ
อังยี่ไปแทงซ้ายกีฬาอังยี่จับแล้วหมุน ทำงานหนักหน่อยครับทำมุดรังรองนุสร
เอาโอ้ย
โดนแทง
พยายามจะสวน
กีฬาเดินเข้ามา
ด้วยหมัดขวาเหมือนกัน เอา
กีฬาเดินเข้ามาบ้างเตะขวาสูง เดินเข้ามาอีกอังยี่พยายามจะโอ้สาวหมัด โดนไปเยอะบางทีออกหมัดมาออกหมัดออกแข้งมามันก็จะกลายเป็นภาพ slow motion ไปอีก
กีฬาเปลี่ยนเข้ามาแม่พยายามจะเกี่ยวแล้วเททิ้งครับแต่ติดเชือกซะก่อนครับ
เห็นด้วยใจครับอังยี่พยายามจะแม่ออกมาเต้นใน ยัดเข่าซ้ายคาไว้กีฬาเตะตัดล่างแม่อังยี่ไปเกี่ยวเชือก
พยายามจะออกมาผ่อนเกมเหมือนกันครับอังยี่ กีฬายังคงเปลี่ยนเข้าไป
อังยี่ดักเข่า ยกไม่ค่อยขึ้นแล้วตอนนี้
โอ้ เป็นภาพที่ slow motion ไปเลยครับ โอ้ ลูกหมุน
หมดยกที่3หมดยกสุดท้ายครับ
โอ
ขอเสียงเชียร์ดังๆหน่อย
้
สู้กันจนหยดสุดท้ายนะครับ แล้วเราไปดูภาพไฮไลท์ด้านหลังก่อนนะครับ
นี่ครับโอ้ยเจอศอกซ้ายของอังยี่แล้วนี่ครับหมัดขวาของกีฬาแล้วซ้ายตบด้วยฮุกซ้ายทำได้ดีครับแล้วจังหวะหมุนนี่ครับแม่ พยายามจะเหวี่ยงหมัดครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้มวยเดือดทุกคู่จริงครับโดยเฉพาะคู่นี้นี่สู้กันจนหยดสุดท้ายจริงๆเอาช่วงนี้เราไปลุ้นก่อนดีกว่าว่าใครจะได้โบนัสหรือเปล่า No bonus ครับ ต่อยกันมันสะใจแต่ยังไม่สะใจท่านผู้ชมและคณะกรรมการครับ เอาละครับถึงเวลาแล้วครับ ผลการตัดสินจากคณะกรรมการ After three rounds of action and the winner is Red Corner AUNGYEE ช.ชนาธิป from Thailand คุณผู้ชมครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน คู่หน้าคู่เอกของรายการในค่ำคืนนี้นะครับ ไทยปะทะฝรั่งเศส นี่คือ muaythai ความมันระดับโลก นี่คือ 8 Max Muay Thai